สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้พบกับครูปุ๊อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูปุ๊จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระและวรรณยุกต์ในภาษาไทย ซึ่งเด็กๆจะสามารถไปเรียนรู้เพื่อนำไปผสมคำกับพยัญชนะ และจะสามารถอ่านหนังสือออกได้นะคะ
สระในภาษาไทยจะมีอยู่ 21 รูป 32 เสียง มีทั้งสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว ก็คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเออ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มะลาย สระเอา รึ รือ รึ ลือ นี่ก็คือสระทั้งหมดนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้วรรณยุกต์กันนะคะ จะมีอยู่4รูป ก็คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อีกครั้งนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับวรรณยุกต์
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องสระและวรรณยุกต์ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนในการอ่านการพูด แล้วเด็กๆจะได้เก่งๆขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย